สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิว Brompton คันใหม่ของผมนะครับ ก็เป็นจักรยานพับคันที่สองต่อจากจักรยาน Dahon นะครับที่เคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจักรยานพับจากประเทศอังกฤษนะครับ Brompton ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะครับ Brompton X Babour เป็นแบรนด์ที่มาทำ joint co-creating กันนะครับ Co - Creation กัน ก็ Babour ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้านะครับที่มีมานานแล้วของประเทศอังกฤษเหมือนกัน เป็นรุ่นที่สองนะครับเวอร์ชันนี้คือ Brompton X Babour สองนะครับเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าตามมาฮะแทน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  ก็คือเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ Brompton X Babour เมื่อกี้ผมก็ทำการประกอบนะครับติดเบาะแล้วก็ติดตัวที่เป็น ด้ามสูบนะครับ ซึ่ง คันนี้เขาเป็นรุ่น C-Line นะครับ สีออกแนว Earth Tone ก็คือสีสีดินเลยนะครับ สีนี้นะครับ มาพร้อมกับกระเป๋านะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเป็นกระเป๋า ใส่เสื้อผ้าใส่ของได้ แล้วก็กระเป๋าสำหรับติด แฮนด์จักรยานรวมทั้งติดเอามาติดที่เบาะได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น โมเดลนะครับ คือเป็นรุ่นที่ไม่มี rack นะครับ เป็นรุ่นที่มีแค่บังโคลนนะครับ แต่ไม่มี rack เป็น C-Line เป็นตัวเริ่มต้นของ Brompton นะครับ ตอนนี้ที่อ่ามันมี A C P แล้วก็ T นะครับ Brompton มีอยู่สี่รุ่น อันนี้คือ C-Line รุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกคือ A เกียร์ก็จะเป็นทั้งหมดหก speed นะครับ สามารถปรับ ด้านหน้าได้สองนะครับ แล้วก็ด้านหลัง มีด้านหน้ามีเกียร์เดียว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นเกียร์กระดุมอยู่ข้างใน แล้วก็มีเกียร์แบบเฟืองปรับได้อีกนะครับ ก็เป็นทั้งหมดหก speed นะครับ การพับของมันเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ ก็คือเวลาเราตั้งเราก็แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็พร้อมละ อันนี้คือเวอร์ชั่นสำหรับการปั่นจักรยาน ถ้าเราต้องการที่จะจอดนะครับ ไม่มีขาตั้งเราก็ทำการยกปึ้ม ระหว่างนี้นะครับ ก็จะสามารถตั้งได้ นี่นะครับ นี่คือ Brompton X Babour เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่ามันมีฟังก์ชันของมันเป็นอย่างไรนะครับ ถอดเจ้านี้ก่อน โอเค ปึ๊บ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  นะครับ มาดูกันดีกว่า นี่นะครับ ก็จะเป็นกระเป๋ารุ่น Brompton BABOUR X Brompton นะครับ นี่กระดุมงานสวยมากนะครับ เป็นงาน handmade นะครับ ชุบชุบชุบดูสิครับ สวยหมดเลย ดูข้างในมันก็ สวยเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างมีกระดุม มีกระดุม ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดมาข้างในก็เป็นซิปอีกนะครับ เป็นซิปอีก ชุบชุบ เปิดดูในกระเป๋าก็จะมีสัญลักษณ์ Brompton นี่เป็นรูปตัวการ์ตูนน่ารักมากครับ BABOUR X Brompton นะครับ ข้างในเป็นลายสกอต สวยมากครับ มาดูข้างหน้า อันนี้ก็เป็นกระเป๋า สำหรับติดท้ายรถนะครับหรือติดแฮนด์จักรยานได้ด้วย นี่ดูข้างในมันครับ ปึ๊บโอ้โหสวยงาม ความคลาสสิกนะครับมันคลาสสิกจริงๆ Babour โอเคมาดูตัวโครงรถดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น ติดไว้เลยนะครับว่า รุ่น Babour มีกันโคกันกันบังโคลนนะครับสีเงินนะครับปึ๊บเงา ปึ๊บขอบล้อ ดูสิครับสวย ชุดเกียร์นะครับ สวยหมดนะครับทุกอย่าง สวยมากเบาะเป็นเบาะของบรูคนะครับเบาะดุม โอ้โห ความสวยงามของมันนะครับ ที่เด็ดนะครับกระดิ่ง กระดิ่งนะครับกระดิ่งรถเป็นสีทองนะครับ สวยงามมาก ฟังเสียงมัน โอ้โหเสียงก็ดีนะครับ คือความบรอมตันเนี่ยมันพับได้แล้วมันใส่กล่องมา กล่องไซส์มันแค่นี้กล่องมันก็น่ารักแถมเปิดกล่องมานะครับก็จะเจอ ตัวนี้มีคู่มือมี Unfold Happiness นะครับเป็นแบบว่าสอนวิธีการ ประกอบอันนี้อ่าปั๊มเมื่อกี้ผมยังไม่ได้โชว์ปั๊มปั๊มของมันเนี่ยเป็นปั๊มสีเงินนะครับปกติจะมาเป็นสีดำนะครับแล้วข้างในกล่องปั๊มเนี่ยมันก็เป็นพับสามารถพับออกมาเป็นแผ่นแบบครึ่งกระดาษ เอ สี่ ได้แล้วก็มีรายละเอียดหมดเลยนะครับว่าประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับ คือแบบว่าความบรอมตันเนี่ยทุกอย่างมัน มันพับได้หมดเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตรง ด้านฝั่งนี้บ้างนะครับ จักรยานบรอมตันเนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ไอตัวอันนี้ครับมันสามารถพับได้ แค่ข้างเดียวนะครับบันไดไม่เหมือนดาฮอนนะดาฮอนเนี่ยจะพับได้สองฝั่ง นะครับ ทำการกด ชุบ กดแล้วก็พับ โอ้เดี๋ยวค่อยพับไปกันนี่อันนี้เป็นตัวที่ผมบอกเป็นตัวสูบลมนะครับแบบจุ๊บ ชุบสวยงามมากสีเงิน มีลายจักรยานพับบรอมตัน นี่แล้วก็ใส่แค่ตรงนี้ไปเลย ดูดีครับดูดี ไปเดี๋ยวเราออกไปหากินกาแฟกับบรอมตันคันนี้กันดีกว่า มันดูดีมากครับ โอเคครับ ไปพร้อมครับลุยกันดีกว่า